นั่งขัดสมาธิ พนมมือในท่าเทพนม โดยให้มือที่พนมอยู่ห่างจากหน้าอก แขนตั้งฉากกับลำตัว ท่าบริหารให้มือซ้ายดันมือขวา มือขวาต้านแรงมือซ้าย พร้อมกับดัดปลายนิ้วให้โน้มไปด้านตรงข้าม ในขณะดันมือ ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจ เขม่าท้อง ขมิบก้นไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆคลายมือ กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกันระหว่างมือซ้ายกับมือขวาจนครบข้างละ 5 ถึง 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ประมาณระดับลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับดัดมือที่ประสานกันเหนือศีรษะให้หงายขึ้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆวาดมือทั้งสองออกจากกันไปทางด้านหลัง แล้วกำหมัดมาวางไว้ที่บั้นเอวทั้งสอง ใช้กำปั้นกดบริเวณเอวทั้งสองข้าง ขณะกดสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายการกดกำปั้น เลื่อนตำแหน่งที่กดไปทางกลางหลังทีละน้อย จนกำปั้นชิดกันที่บริเวณกลางหลัง เริ่มต้นทำซ้ำใหม่จนครบ 5 ถึง 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันบริเวณลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับเหยียดแขน ดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านซ้ายให้มากที่สุด โดยให้ลำตัวตรง หน้าตรง แขนตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับงอแขนทั้งสองข้างกลับเข้ามาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขน ดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านขวา ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดไปทางข้างหน้า ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนชูขึ้นเหนือศีรษะ โดยให้แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดแขนลง ให้มือทั้งสองข้างพักไว้บนศีรษะ ในลักษณะหงายมือ และค่อยๆลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่
1. เหมาะกับผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ ทางเดินหายใจส่วนต้น โรคอัมพฤกษ์อัมพาต และโรคไมเกรน ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลดความดันโลหิต และลดน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้ดี ปฏิบัติดังนี้ 1.1 นั่งหงายฝ่ามือทั้งสองข้างวางบนหัวเข่า ในท่านอนให้วางแขนหงายมือไว้ข้างตัวหรือคว่ำฝ่ามือไว้ที่หน้าท้อง 1.2 ค่อยๆ หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ ช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจนับ 1 2 3 ช้าๆ แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากช้าๆ พร้อมกับนับ 1 2 3 4 5 อีกครั้ง ถือว่าครบหนึ่งรอบ ทำซ้ำแบบนี้ทั้งหมด 30-40 รอบ แล้วค่อยๆ ลืมตาขึ้นช้าๆ ให้ปฏิบัติวันละ 3 รอบ ก่อนหรือหลังอาหาร 30 นาที 3. เหมาะกับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม โรคอัมพฤกษ์อัมพาต และโรคไมเกรน ช่วยลดไขมันหน้าท้อง ไขมันในเลือด อาการปวดเข่าและกล้ามเนื้อหลัง ต้นคอ แขน ลดอาการท้องอืด และท้องผูกได้ดี นอนไม่หลับหรือลดความดัน และระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี ปฏิบัติดังนี้ 3.1 นั่งบนพื้นราบในท่าที่สบาย เหยียดขาเข่าตึง หลังตรง เท้าชิด ฝ่ามือคว่ำบนต้นขาทั้งสองข้าง ค่อยๆ หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ ช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจนับ 1 2 3 ช้าๆ แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 อีกครั้ง ทำซ้ำสามรอบ 3.2 หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับค่อยๆ โน้มตัวไปข้างหน้า แขนตึง ผลักฝ่ามือทั้งสองข้างไปข้างหน้า ค่อยๆ ลูบจากเท้าไปถึงหน้าแข้ง จนปลายมือจรดนิ้วเท้า หยุดหายใจชั่วครู่ประมาณ 3 วินาที 1 2 3 3.1 เป่าหายใจออกช้าๆ ฝ่ามือลูบบนหน้าแข้งเข่า พร้อมกับค่อยๆ ดึงตัวและแขนเอนไปข้างหลังให้ได้มากที่สุด ค้างไว้สักครู่นับเป็นหนึ่งรอบ ทำซ้ำ 30 รอบ แล้วค่อยๆ ลืมตา แล้วนั่งตัวตรง